ย้ายปลูกต้นอินทผลัมในถุงนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงต่ออีกทีหนึ่งครับผม นี่กำลังแตกฮากครับ สองอัน แรกเราแช่ฆ่าเชื้อเลี้ยงรากก่อนนะครับ เราใส่ไอ้ไตรโคเดอร์มา ใส่ไปเลยครับ ปลูกง่ายๆครับ เอาเลี้ยงไว้ก่อนครับ แล้วก็ค่อย ดันลงไปเลยครับ สุดๆเลย เดี๋ยวมันเอง กดลงไปจักหน่อย นี่คือกันครับ ผมเอาถุงที่ปลูกดิน เดี๋ยวมันฮู้แล้วว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะ ก็เพื่อนท่านใดที่สิไปซื้อทางนอกต้องหาแหล่งที่เชื่อถือนะครับ เพราะว่าอินทผลัมน่ะมันจะมีต้นผู้กับต้นแม่ครับ ถ้าเป็นต้นผู้นี่มันบ่ได้มีหมากเลยครับ ฝังเข้าเลยครับ น้ำ ไตรโคเดอร์มานี่มันจะหดไปเลยครับ เลี้ยงต่ออีกครับ ซ้ำที่ได้ปลูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ